แล้วว่าชาวกุรุเนี่ย สมัยพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลก คนที่เป็นชาวกุรุดั้งเดิมเขาก็มาเกิดกัน จึงมีแฟนกุรุ แฟนกุรุ เมืองกุรุเขามีมีอยู่เมืองนะ ชาวเมืองเราเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงไปแสดงโปรด ไปโปรดแสดงพระธรรมเทศนา ทรงก็ทรงเทศในมหาสติปัฏฐานให้เขาฟัง ท่านเหล่านั้นก็ได้บรรลุธรรมไปมากต่อมาก ถ้าคนไม่ฉลาดฟังมหาสติปัฏฐานไปไม่รอด ใช้ปัญญามาก ที่ระลึกนะโยมนะ พวกเธออาจจะได้เชื้อท่านมาสักนิดนึง อ่า ฮะ สูตูมันเป็นดาวดวงดวงอีกดวงหนึ่ง ที่อยู่แถวแถวดาวพระศุกร์ เยื้องกันหน่อย อย่างเงี้ย เป็นดาวของพวกคนที่มีจิตใจรู้สึกจะขี้โกรธมักโกรธ มีอารมณ์โกรธง่าย คนพาลว่างั้นนะลูกไม่ค่อยไม่ค่อยมีเมตตากับเขาเท่าไหร่ไม่เหมือนอีกดาวหนึ่งเขาเรียกดาวจามอน ดาวจามอนก็จะเป็นคนที่มีจิตใจดีหน่อยเยือกเย็นหน่อยนะ เธอคงระหว่างจามอนกับสูตู เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไม่เย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไม่เย็น <laughs> เดี๋ยวเป็นยักษ์เดี๋ยวเป็นนางไม่รู้อะ อ่าโมทนาบุญนะจ๊ะที่ระลึกนะ เออ ที่ระลึกนะจ๊ะ ไอ้หนุ่มไหม เนี่ยหนังสือเก่งๆนะ เออ อ้าว เอ้ย เออกันนะจ๊ะ อืม จะเข้าใจที่ท่านอธิบายให้ฟังไหมนะ
เข้าใจครับ
อืม เธอต้องฉลาดนะเนี่ย อ่าอ่าชนะด้วย ไม่เลยชนะ ยังไงเนี่ย <laughs> เองเข้าใจไหมวะ นะ เข้าใจเปล่า เอ้ย ดีดีเก่ง <laughs> อ่ายินดีโมทนาบุญนะจ๊ะ แข็งแรงรวยๆนะโยมนะไม่มีโรคมีภัยนะจ๊ะมีลาภสักการะมากๆนะจ๊ะ อ่าทีละเล็กนะโยมสองคน เออ เอาละ
พอเรายอมรับว่ามันเป็นธรรมดาที่จิตมันมีสภาพจำมันยิ่งวางเร็วได้เร็วใช่ไหมอ๋อ
มันก็เรื่องนี้มันเป็นอาจจะไม่ได้มีในตำรา ไม่ได้เกี่ยวกับในตำราแต่ว่าถ้าจะไปพูดให้มันเนื่องกับตำราก็พูดได้ เหมือนกับคนที่เขาพิจารณาจิตในจิตนั่นแหละ แต่การพิจารณาจิตในจิตเนี่ยมันไม่มีทิฏฐมันไม่มี ทิฏฐิกุยานเข้าไปยุ่ง แค่นั้น เรียกว่าเพราะไอ้ การที่เรามองเรื่องที่เราให้เธอมองเนี่ยมันทั้งกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมันอยู่ในนั้นหมดนั่นแหละ
รวมหมดเลย
มันอยู่ในเรื่องราวที่เราพูดให้ฟังนั่นแหละ
ครับ
อ่าจะ
หลวงพ่อหนูมีเรื่องอยากสงสัยนะคะ
อ่า
คือใจหนูอะค่ะอะไรแล้วก็ คือนอนมีแต่ลมหายใจนะคะขยับแขนขาไม่ได้ หนูพยายามทำความเข้าใจว่าเป็นเรื่องของบาปกรรมแต่ว่า หนูจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง
อืม เอ้ย เอางี้ลูก เราก็ต้อง มองอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งก็ว่า ในส่วนของเราเนี่ย เราก็คง ไม่สามารถที่จะไปฝืนในส่วนของเขา ถูกไหมลูก เพราะในส่วนที่เขาทำมาเขาก็ต้องเป็นไปตามที่เขาทำมา แต่ว่าในส่วนที่ปัจจุบันคือเขากับเรามีความเนื่องกันด้วยความเมตตา แล้วก็สงสาร ใช่ไหมล่ะเออ ก่อนหน้านี้เรากับเขาก็ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่หากกรรมส่วนนี้ไปเกิดเข้ามาก่อนที่จะเจอหนูหนูจะคิดอะไร หนูก็คงไม่ได้คิดอะไร จริงไหม อ่า เราก็ต้องว่าตามจริงอย่างนั้นว่าหากเขาเป็นอะไรเขาจะพูดไม่ได้กระดิกตัวไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้เลยถ้าก่อนหน้าเขาจะมาเจอเราเราก็คงไม่รู้เรื่อง เราคงไม่ได้คิดอะไร จริงไหมล่ะ แต่ที่เราคิดเพราะว่าเราเราเกิดความเมตตาเรามีความสงสารเราจึงคิดใช่ไหมล่ะ อีกอย่างในความเมตตาเราสงสารมันคล้ายว่าเขาเป็นคนใกล้ตัวเราด้วยมันเป็นมันเป็นหน้าที่ภาระ ที่เราจะไม่ ไปปฏิเสธการเป็นภาระที่จะไม่ดูแลหรือไม่ไม่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไม่ได้จริงไหมล่ะ อืม เป็นไอ้สิ่งที่มันผูกพันใจเราตอนนี้ที่ทำให้เรามีความไม่สบายใจก็เพราะว่าหนึ่งมันเป็นหน้าที่ สองมันเป็นสิ่งที่เราต้องมีความรักแล้วก็ความสงสารที่มีอยู่กับกับคนที่เราต้องรับภาระ ใจหนึ่งเราก็อยากให้เขาเป็นปกติ คือหายเป็นปกติ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราจะไปยุ่งกับกรรมของเขาเราคงทำได้ยากหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะลูก ที่ทำได้อันดับแรกคือว่าหนูต้องทำใจได้อย่างที่เราพูดอย่างนี้ก่อน มันต้องแยกกันก่อนว่านี่คือมันเป็นสิ่งที่เขาต้องรับอันนี้คือสิ่งเราต้องรับ มันต้องแยกกันอย่างนั้นนะแต่เราไม่แยกกันเลยเนี่ยเราก็จะยากที่จะวางใจ เราเข้าใจไหม เองก็วางใจว่าอ้าวหน้าที่เราคือเมื่อเขาเป็นผู้ที่เราต้องดูแลเขา เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคอยคอยเรียกว่าช่วยเหลือกันจนกว่าจะตาย ประการสองเราก็มีความเมตตาในความรักความสงสาร อย่างนั้น แต่ส่วนที่เกิดกับเขาเราจะทำยังไงเพราะมันยาก ที่จะไปทำให้เขาดีขึ้นมาไหมเขาจะสุขขึ้นมาหรือเปล่าเขาจะไม่ตายใช่ไหมหรือเขาจะตายเราก็ยุ่งไม่ได้สักเรื่องเดียว ทีนี้ก็เหลือว่าเราจะทำยังไง มันก็ไม่หนักใจมากแต่ถ้าทำอย่างคนไม่คิดแยกออกมามันหนักใจอยู่นะ แต่ว่าเราทำเต็มที่ของเราดีกว่าเต็มที่นะลูกอืม เองดูโฆษณาอันนี้เขาไหมล่ะ โฆษณาอะไรประกันชีวิตอะไรของมันน่ะ
ไทยประกันชีวิตไทยประกันชีวิตครับที่ที่ผู้หญิงอายุมากนะ
อ่า
ที่ผู้ชายครับ
จำไม่ได้ เอออย่างนั้นเลยเหรอวะล่ะเขาก็ทำหน้าที่ของเขา แล้วเขาก็พยายามทำเต็มที่ของเขาถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้ แต่เขาก็ยังทำในสิ่งที่เขาต้องทำด้วยความเต็มอกเต็มใจ เออ อย่างนั้นนะลูก นั้นบุญกุศลมันก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนให้กับเราแล้วก็เขา มันมีอยู่อย่างนี้ลูก บุญเนี่ย มันเป็นตัวตัวสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราเดือดร้อนน้อยและก็ชีวิตของเขาก็เดือดร้อนน้อยลง เราก็ต้องพยายามนะลูกนะบุญไม่ได้แยกแยะว่าหนูจะต้องทำอย่างนั้นถึงจะทำให้เขาดีขึ้นหนูจะต้องทำแบบนี้เขาจึงจะดีขึ้น ทำทุกอย่างที่เป็น ความสุขที่มันเป็นบุญขึ้นมานั่นแหละมันดีขึ้นทุกอย่างแหละ อืมเราจะตั้งใจรักษาศีลห้าของเราให้บริสุทธิ์กรรมบทสิบเราเราจะให้เป็นอานิสงส์ของเขาเราจะเจริญสมาธิวันละห้านาทีสิบนาทีเพื่อเป็นอานิสงส์ของเขา เราจะ เอ่อเป็นเจ้าภาพสร้างนู่นเป็นเจ้าภาพทำนี่เราจะบวชพระอย่างนี้ทำไปเถอะลูกทำมันต่อเนื่องทำมันไป ทำมันไปทำไม่ต้องไปหวังว่ามันจะต้องดีต้องหายถ้าเกิดไม่หายแล้วก็นั่งเสียใจว่ากูทำบุญมาตั้งแต่ปีไม่เห็นจะดีขึ้นมาเลย อย่างเงี้ยลูก ทำไปเรื่อยๆลูกนะทำมันอย่างที่โฆษณาก็ทำนั่นแหละ อืม เออทำอย่างนั้นนะลูก ทำไม่หยุดไม่หย่อนทำด้วยความเต็มใจของเรานะช่วยเขาไปเถอะเท่าที่เราสามารถช่วยได้ เขาก็เป็นคนคนหนึ่ง ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ต้องว่าแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ อืมเราไม่รู้บุญบาปเขาทำอะไรมา แต่รู้ก็ทำบาปแบบนี้กูก็ไม่แต่งงานด้วย <laughs> เอาซะตรงเนี่ย เออจริงไหมลูกนะเออมันไม่รู้นี่หว่าเนี่ย เออเราก็ไม่รู้นี่หว่ามันไม่รู้เราก็ต้องทำใจว่าเออไหนๆเราก็มีส่วน รับรู้ถึงความสุขทุกข์ของเขาแล้วนะช่วยได้ก็ช่วยเต็มตามกำลังเราลูก ให้ต้องไปคิดมากกว่านี้นะเออได้ก็ได้ดีก็ดีใจด้วยหายก็ดีใจด้วย เออไว้อย่างนั้น เออ